สวัสดีครับวันนี้ ขอพบกับรายการ ช่วงเรื่องเล่าผีสิง วันนี้เราอยู่ที่งานอาชีพ เก็บหอย รายการนี้เป็นรายการพิเศษนะเล่ากันต่อกันนานมาว่า ที่ตรงนี้เป็นที่ มีการแข่งรถเก่าที่เดเว้นเคย อุบัติเหตุตายคา ถนนบนเหล่านี้ สองสายนี้ใครๆก็เล่าลือว่าชาววงชาวบ้านบอกว่า มีเด็กแว้นช่วงเวลาตีหนึ่ง ขับรถผ่านมา ทำให้หลอกคนบนเส้นทางนี้เยอะแยะเลย แต่เรื่องแล้วเรื่องเล่านี้ผ่านไปเป็นหนึ่งปี จาก ประสบการณ์ที่ผ่านมา ก็ยังมีเคยหลอกหลอนชาววงชาวบ้านที่มาหาเก็บหงเก็บหอยแถวนี้ตลอด แต่ใดนั้นแล้ววันนี้ผมก็ได้เจอกับตัวกันแล้ว ผมรู้สึกว่าวันนี้ ได้เจอ กับ สิ่งสัมผัสลึกลับ แห่งตรงนี้ว่า มันเป็นเรื่องแปลก ของชาวบ้านที่มาเก็บหอยกัน ที่แถวนี้มันเคยเป็นที่รกร้าง มานาน มีเล่าขานเล่าลือบอกว่า ผีร้ายมันดุ เป็นผีนี้น่าจะเป็นผี เขาเรียกว่า แฟนสาวหนุ่มหล่อ แต่ว่าครั้งนี้ผมได้เจอไม่ได้เพียงคนเดียวที่หลอกตาเรา ผมได้เจอกับสองคนกับน้องชายหนึ่งคน ได้เห็นสองตาสีกับตาเดียวกันเลย ชัดมากว่า รถคันนี้ ขับมาด้วยอย่างไวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ ขับทางตรงมาด้วยแต่พบอุบัติเหตุชนไม่ผิดฝันว่า ตอนที่ขับมานั้นอีป๊อปนั้นไม่ได้มีคนขับอันใดมาอย่างหนึ่ง แต่อีป๊อปนั้นขับด้วยความว่องไว ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วแล้วตรงนี้คือคือรถ คันที่เมื่อกี้อ่ะ เห็นปะ จังหวะนี้แหละ อันที่มันน่ากลัว ที่สุดในประเทศนี้ชาวบ้านมักจะเห็นอันนี้ผมไม่ได้หลอกตัวเองนะครับ ก็ ที่เห็นตรงหน้านี่ก็เป็นเห็นเรื่องจริงๆที่หลอกชาวบ้านมานมนานแล้ว ก็ดูกันเอาเองว่า มันน่ากลัวแค่ไหนสถานที่เก็บหอยตรงนี้ มันเป็นที่ที่ไม่ธรรมดาอาถรรพ์อาฆาต ช่วงเวลาตีหนึ่งของวันนี้ อาการแบบนี้จะได้หลอกหลอนพวกเก็บหอย ผมก็ไม่รู้เพราะเหตุใด จึงถึงได้ มีเหตุการณ์หลอนเช่นนี้เหมือนกัน แต่เหตุการณ์นี้ผมไม่ได้แบบอยู่ไปคนเดียว ผมได้อยู่กับชาวบ้านหรือน้อง คนอื่น ที่เห็นเหมือนกัน สรุปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง อืม มันก็ขับชนผมซะด้วย ผมก็ดูงงๆว่า มันคือสิ่งลึกลับ สิ่งไม่มีชีวิต ที่จะสัมผัสได้ในตอนนี้ ผมว่าเรื่องนี้มันน่ากลัวและเรื่องเล่านี้จะทำให้ทุกคนหวาดกลัว คนที่มาเก็บหอยตามแถวนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าผมจะแจ้ง นิมนต์หลวงพ่อหลวงพ่อ มาปัดเป่าสิ่งวิญญาณชั่วร้ายนี้ออกไป เมื่อเส้นทางนี้มันน่ากลัวแบบนี้ พวกเด็กแว้นกลางคืนมันก็น่ากลัวไปใหญ่ ทำให้ชาวบ้านแถวนี้ไม่สามารถที่จะมาหาทำงานหาอะไรได้ อันนี้ผมก็ได้เห็นเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ก็ต้องถามคนข้างๆดูนะครับ คนข้างๆเขาบอกเป็นเรื่องจริง เมื่อกี้ตอนที่ผมทำงานผมจะเล่าให้ฟัง ผมได้ทำงานนี่มาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้ว อยู่ๆมีรถคันหนึ่งขับผ่านมา ฟึบฟึบประมาณสองครั้ง ผมได้เฉลียวหลังไปหันไปดูว่า รถคันนี้ไม่มีคนขับมาเป็นอย่างใด จากนั้นผมก็สงสัยก็เลยเข้าไปดู สรุปว่าแถวนี้เคยมีเรื่องเล่ามาจาก บุคคลคนหนึ่ง เขาอยู่ประมาณนานแล้วล่ะนะครับ ในเวลานั้นเขาก็บอกว่าช่วงตีหนึ่ง มันจะมีรถมอไซค์ขับผ่าน มาตรง ที่ตรงนี้ตลอดเวลา เพราะเป็นวิญญาณของเด็กแว้น ของพวกผีสัมภเวสี งานนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เป็นแค่ลองหลอก หรือเป็นแค่ลองต้อม ทุกคนลองเม้นคอมเมนต์มาดูนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ รอต่อไปรายการหน้าขอเจอกันใหม่อีกครั้ง ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีนะครับ